ความปลอดภัยบนท้องถนนนับว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขนส่งวัตถุอันตราย โดยกรมการขนส่งทางบก ได้เร่งเสริมมาตรการด้านความปลอดภัย เพื่อพัฒนาไปสู่การขนส่งวัตถุอันตรายตามมาตรฐานสากลค่ะ
กรมการขนส่งทางบกเร่งเสริมมาตรการด้านความปลอดภัยในการขนส่งวัตถุอันตราย โดยได้กำหนดมาตรการระยะสั้นเข้าตรวจสอบสถานประกอบการในทันที และเรียกประชุมผู้ประกอบการทั่วประเทศ เพื่อกำชับการดำเนินการขนส่งวัตถุอันตรายให้เป็นไปตามข้อกำหนดตามกฎหมาย มาตรฐานการตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถก่อนใช้งาน การใช้ความเร็วที่เหมาะสม และชั่วโมงการทำงานให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยกรมทางหลวงจะติดตั้งป้ายเตือนการใช้ความเร็วของรถแต่ละประเภทตามเส้นทางที่มีจุดเสี่ยง จุดอันตรายที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งด่านตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถ และผู้ขับรถอย่างต่อเนื่อง มาตรการระยะกลางและระยะยาว เพื่อพัฒนาไปสู่การขนส่งวัตถุอันตรายตามมาตรฐานสากลกำหนดให้มีผู้จัดการด้านความปลอดภัยทำหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมก่อนออกเดินทาง วางแผนจัดการเดินรถ ติดตามการเดินรถผ่านระบบ GPS Tracking และกำหนดข้อบังคับให้ผู้ขับรถวัตถุอันตรายต้องผ่านการอบรมเป็นการเพิ่มเติม
ทุกๆ มาตรการที่เพิ่มเติมเข้ามาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพมาตรการด้านความปลอดภัย ในการขนส่งวัตถุอันตราย สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม